สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น
นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าวันนี้ 27 มกราคม 2568 เวลา 10 นาฬิกาที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานเปิดงาน โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับกลุ่มผู้มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปโดยจะกดปุ่มส่งมอบเงินให้กับผู้ได้รับสิทธิ์จำนวนกว่า 3 ล้านคน โดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม นายกรัฐมนตรีจะพูดคุยกับผู้ได้รับเงิน 10,000 บาทผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลสื่อสารและรับฟังความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับโครงการพร้อมทั้งรับฟังเสียงสะท้อนของตัวแทนประชาชนที่ได้รับการสนับสนุนเงิน 10,000 บาทสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนต่อการดำเนินนโยบายของรัฐบาลต่อการขับเคลื่อนการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เป็นรูปธรรมตามแนวนโยบายของคณะรัฐมนตรีที่ได้แถลงต่อรัฐสภา รัฐบาลจะดำเนินการโอนเงินตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ผ่านแอปทางรัฐหากติดขัดยังไม่ได้รับกระทรวงการคลังจะทำการโอนซ้ำให้กับผู้มีสิทธิ์ตามโครงการอีก 3 ครั้งเมื่อพ้นกำหนดการรีไทร์ครั้งที่ 3 กระทรวงการคลังจะยุติการจ่ายเงินให้กับกลุ่มเป้าหมายและถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการแล้วจะรวบรวมข้อมูลส่วนที่เหลือเพื่อประมวลเหตุผลในการที่ยังไม่ได้รับเช่นบางกลุ่มอาจจะไม่มีสมาร์ทโฟนและไม่ได้ลงทะเบียนซึ่งรัฐบาลจะรอผลจำนวนตัวเลขที่เหลือเพื่อกำหนดทิศทางและวิธีการต่อไป